เจ็บจะก้าวเดียวป้องไว้ถูอยู่แล้วแต่ว่า
ใส่น้ำมากๆเลย ใส่น้ำเลย ใส่เม็ดนะ เอาละมึง เจ็ดไม่ระเบิดใส่หน้าตัวเนี้ย ชุดได้รัดกุลาเนี่ย
น่าจะก้อนเลย
หลัดเน่นไหม
นี่นะ
ดันเลยดันเลยโป้งไง
เตะละเตะละ
บวมเลย
ควรมันใหญ่เร่งกัน
จะแตกไปแล้ว
ถูแล้ว
เออแต่ถูเลย อ้อโป้งเต็มที
เม็ดละ
เฉียดมาแหวงจิ๊บไอ้นะ
เม็ดอะไรนั่นไง
ไอ้ยะ
อ่า อีกเดียว เม็ด
ไอ้ยะควรจะเร่งกัน โป่งเลยเลย
ดอกมืออ่างอ่ะ
หมดแล้ว
หมดไปแล้ว
ไอ้ยะ
ปั๊ม
มาเร็ว อ่าดา
เดี๋ยวผมไปรับนะเดี๋ยวลงมานี่นะ
โน่เนี่ยรักโน่โน่โน่ โน่โน่ โน่ตีตี
พอรับเจ๊ก็ลงมาเลย เจ๊โทรมาต้องท่าน
เดี๋ยวตากินนี่ก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวรักเมียมาพอดีกัน โทรแคนเซิลเมียก่อน
มารับไหนวะนะเว้ยลงมาเลยเรื่อยครับ
อย่าบัง ด่า
แต่บนไป